สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังมุมมองแสบๆของคุณปู่ปีเตอร์แบรดนะฮะ แกบอกว่ากอริลลา มันก็ลาก trend line ได้นะ ดังนั้น trend line นั้นไม่ใช่เวทมนต์เลย Risk Management ต่างหากที่เป็นเวทมนต์นะฮะ นี่นี่เป็นทวีตที่แกเอาไป ผมเจอวันนี้แหละ ก็น่าสนใจฮะ แกเอาภาพนี้มาที่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ มันมี คนลาก trend line อะไรมากมายครับทำนายกราฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งเนี่ย อีกทวีตหนึ่งแกพูดถึง แกเอารูปน่าจะ เอ ไอ ทำให้นะ เอ ไอ เนี่ย วาดเอารูปกอริลลาบอกว่า ผมพูดบ่อยนะว่าถ้าคุณให้กราฟเนี่ยกับกอริลลา แล้วก็ให้ดินสอกับมันนะ อีกไม่นานครับ กอริลลานั้นมันก็จะลาก trend line ได้ ซึ่ง trend line นั้นโคตร make sense เลย <laughs> เนี่ยนี่เป็นข้อคิดแสบๆของคุณปู่ปีเตอร์แบรนด์นะฮะ แต่บอกว่าแกก็มีการเสริมขึ้นมานะ ซึ่งมันมันน่าสนใจว่า เพื่อให้เป็นธรรมนะ ผมรู้จักนักเทรดอยู่ สองสาม คน หนึ่งในนั้น เป็น market wizard ด้วย ที่เขาสามารถนะใช้ trend line เทรด แล้วทำออกงานได้ดี แต่ คุณปู่ก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้น ทำเงินได้อย่างมากมายนั้น ไม่ใช่ trend line แต่มาจากการบริหารความเสี่ยงที่ดี trend line นั้นน่ะ เราจำเป็นต้อง ใช้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเทรด ไม่ใช่กุญแจสำคัญของการทำกำไรนี่ฮะ นี่เป็นข้อคิดที่คุณปู่ปีเตอร์แบรนด์นั้น อยากจะบอกมือใหม่นะฮะทุกคนนะว่าเออ อย่าได้มองว่าใครสักคนนั้นลาก trend line สวิงสวายนะ ลากแบบ กรอบจำกัดกรอบการเคลื่อนไหวราคาอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็อวดว่าตัวเองเก่งนั้น ดูเหมือนเก่งแล้วกันอาจจะไม่อวดก็ได้แต่ว่าเอ้ยคนลาก trend line มันดูเหมือนจะเก่งเว้ย อย่าคิดอย่างนั้นฮะเพราะว่า trend line นั้น ไม่ใช่เวทมนต์นะ trend line นั้น ไม่ใช่กุญแจวิเศษในการเทรดให้ได้กำไรครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า trend line มันก็เป็นการลากเพื่อที่จะ สรุปหรือว่าจำกัดขอบเขตในอดีตมันฮะแต่ว่าอนาคตนั้นราคามันอาจจะไม่ทำก็ได้นะ trend line ไม่ใช่เป็นมนต์นะฮะ trend line ไม่ใช่ magic ฮะ หลายคนนั้น วาดเส้น trend line แล้วเทรดตามทันที ไม่ใช่นะครับเป็น วิธีการที่ผิดนะครับ ก็คือว่า เขาลาก trend line แล้วซื้อเมื่อราคาแตะ trend line ครับ หรือขายเมื่อราคา break trend line ปู่ปีเตอร์บอกว่า ความจริงนั้นคุณไม่ควรทำอย่างนั้นฮะ เพราะ trend line นั้น ไม่ใช่ตัวที่สร้างกำไรครับ คนที่ ทำกำไรจากการ ใช้ trend line นั้น เขาไม่ใช่แค่ลากเส้นแล้วเทรดนะฮะ แต่ เขาสำเร็จจากการบริหารความเสี่ยงครับ นักเทรดที่ดีที่ทำเงินนะครับจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าเมื่อไหร่ควรออก และที่สำคัญคือเขาต้องรู้ว่า จะยอมขาดทุนเท่าไหร่ก่อนเสมอ ถ้าผิดทางนะเขาหนีฮะ อย่าใช้ trend line เพื่อเป็น เหตุผลนะ ในการเข้าแล้วก็เชื่อ แต่จงใช้ ให้เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารความเสี่ยงเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ปู่ปีเตอร์แบรนด์บอกครับ คุณจำเป็นต้องให้ความเสี่ยงมาก่อน trend line เสมอ นักเทรดมืออาชีพครับ เขาใช้ trend line เพื่อดู แล้วก็ ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการ เข้าซื้อและขายแต่ เขาไม่ปักใจว่า trend line ต้องวิเศษไม่ใช่ครับ มันก็คล้ายกับ ระดับฟิโบนัชชีมันก็คล้ายกับ เอ่อ target price หนาๆครับมันเป็นเพียงแค่การ คาดเดา เพียงแค่ความเห็น แต่ว่าแล้ว technical analysis มันก็เป็นเป็นความเห็นนะที่เราเอาอดีตมา เพื่อให้เป็นเหตุผลในการเข้าซื้อหรือขายนะ มันไม่แม่นอะ ไม่แม่นเลยคือถ้าคุณใช้เทคนิคเพื่ออย่าบอกว่ามันแม่นยำสูงนะโอ้โหผมคุณคุณไปผิดทางละ คุณไปผิดทางอย่างแรงครับออกทะเลละหรือบางคนใช้เทคนิคเพื่อจะทำนายอนาคตว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นชัวร์ราคาถึงตรงนั้นชัวร์เนี่ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยครับอย่าเชื่ออย่างนั้น อย่าให้ trend line เป็นตัวตัดสิน ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวไม่ใช่ครับ มันเป็นเพียงแค่ความเห็นเท่านั้นเพราะอะไรครับราคา ต่างหากที่เป็นความจริงฮะ การเคลื่อนไหวราคาต่างหากที่เป็นความจริง อย่างอื่นนอกจากนั้นเป็นแค่ความเห็นฮะ ให้คุณยึดมั่นตรงนี้ดีครับ นักเทรดมือโปรนะฮะจะไม่เชื่อ เครื่องมือครับ จะไม่เชื่อ trend line แบบตายตัว เขาจะ trend line เป็นแค่กรอบ ไม่ใช่กฎฮะ เขามีแผนรับมือเสมอหาก ราคานั้น มันไม่เคารพ trend line หรือ trend line นั้นมันไม่ทำงาน เขาหนีก่อนครับดังนั้นเนี่ย ทำไมปู่ปีเตอร์แบรนด์จึงบอกว่า risk management ต่างหากที่สำคัญกว่า trend line เพราะว่า trend line นั้นมันเป็นเพียงแค่ความเห็น ใครๆก็ลากได้ กอริลลาเนี่ย ถ้าเราให้ปากกาให้ดินสอให้บรรทัดมันและกราฟมันเนี่ยได้สักพักครับ มันก็จะเรียนรู้วิธีการลากเส้น trend line เองแต่ trend line นั้น มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยเลย ก็ขนาดกอริลลาเนี่ยยังทำได้ แล้วคนอื่นล่ะ คนใครสักคนที่ลาก trend line ได้นั้นก็ไม่ว่าเก่งแรงนานครับ ก็ลากตามจุดที่มันเคยผ่านนะดังนั้นเนี่ยมือใหม่นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อว่า trend line คือเครื่องมือวิเศษ อย่าเพิ่งเชื่อว่า trend line นั้นคือ indicator พิเศษไม่ใช่ครับ มันไม่นำพาคุณสู่ความสำเร็จหรอกครับ การจะเป็นนักเทรดที่อยู่รอดและทำเงินได้นะ ต้องโฟกัสเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ Risk Management ฮะ ต้องให้ Risk Management ใช้ควบคู่กับการวิเคราะห์กราฟครับจำเสมอครับมืออาชีพนั้น ไม่ได้แปลว่าเขาต้องดูฉลาดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยคนลาก trend line ไปซ้ายไปขวาขึ้นลงเฉียงตัดนู่นตัดนี่มันดูเก่งว่ะแต่ความจริงไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย ใครๆทำได้ครับกอริลลายังทำได้เลยนะเนี่ยอย่าไปเชื่อว่าเฮ้ยคนที่ลาก trend line ดูดีดูน่าเชื่อถือแล้วมันจะเก่งไม่ใช่ครับ สิ่งที่ทำให้นักเทรดสักคนเก่งและทำเงินได้คืออะไรครับ risk management เขาต้องรอดเมื่อผิดทาง เขาต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงต่อรางวัลให้ได้ เขารู้จัก position sizing ให้มันถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งทั้งหมดนั้นตั้งอยู่บนล้วนตั้งอยู่บน risk management นะดังนั้นน่ะเปิดใจนะฮะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการบริหารความเสี่ยงให้มากขึ้นครับ อย่าได้พึ่งพาเครื่องมือมากเกินไปนะ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ